สวัสดี FC ช่องสูตรหวยมหัศจรรย์นะครับ วันนี้มาพบกับแนวทางลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 22 มีนาคม 2567 นะครับ ก่อนอื่นก็มาดูสถิติที่วางไว้นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะฮะ ก็คือที่ 20 นะครับนะ ผลที่ออกนะครับ ผลที่ออก ล่างออก 06 ครับ 06 บนออก 77 นะครับ 77 ขออภัย บนออก 06 นะครับ ล่างออก 77 นะ ก็ โอ้โห แต้มเดียวอีกแล้วครับ ตัวเลขบิดอีกแล้วครับ บิดไปหนึ่งตัวนะครับนะ ตำแหน่งหลัก 7 บิดลงครับ เดี๋ยวงวดนี้ครับ วันที่ 22 เนี่ย เดี๋ยวจะบิดไว้ล่วงหน้าเลย ดูซิว่าชุดตัวเลขที่เราวางไว้มันจะเข้าไหมนะ น่าเสียดายมากครับ แต้มเดียว ส่วนเด่นล่างครับ ไม่เข้านะครับ แค่ 7 ตัวเดียว ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ สามตัวบนครับ สามตัวบนออก 706 นะ ก็ใกล้เคียงสุดก็นี่ครับ โต๊ด 770 นะครับ เอาแต้มเดียวไปแล้ว น่าเสียดายนะครับนะ สี่ตัวไม่เข้านะครับนะ โอเค ก็มาดูตัวเลขที่สถิติที่วางไว้สำหรับงวดวันที่ 22 นะครับ ก็มาดูสถิตินะครับ สำหรับงวดวันที่ 22 นะครับ มีนานะครับ นี้ที่จะถึงนี้นะครับ ก็สถิติไม่เยอะนะครับ 06 ไม่หามาไม่เยอะนะครับนะ ก็เป็นสถิติของวันที่ 20 นะครับ เดือน 12 ปี 2564 นะครับ ก็เป็นหกตัวก็คือ 916206 916206 นะครับ ตัวเลขนี้ก็จะเป็นชุดตัวเลขพื้นฐานที่นำมาวิเคราะห์นะครับว่าตัวไหนเด่นตัวไหนรองนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับรอบนี้ก็จะยึดเป็นกำลังวันนะครับ ก็คือวันที่ 22 ครับ ผลออกที่ 22 ครับ ก็คือเอาหลักหน่วยก็คือ 2 ครับ บวก 1 ลบ 1 ครับ บวก 1 ลบ 1 ก็ได้ 1 2 3 นะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือเป็นผลรวมตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักแสนนะครับ ก็คือ 1 9 1 6 2 ครับ บวกกันได้ 18 นะครับ ได้ตัวเด่นมา 8 กับ 9 นะครับ นี่คือตัวเด่นนะครับ ชุดหนึ่งนะก็คือเลขกำลังวันเหมือนกัน แต่จะย้อนไปหนึ่งงวดก็คือ ก็จะเอาข้อมูลสถิติของวันที่ 20 นะ 20 ก็คือใช้ 0 ครับ บวก 1 ลบ 1 ก็จะได้ 901 ครับนะ ทีนี้มาดูอีกชุดหนึ่งก็คือหลักพันบวก 2 ลบ 2 ได้ 468 หลักแสนนะ บวก 1 ลบ 1 ได้ 890 นะครับนะ เดี๋ยวมาจับหาคู่เด่นกันก่อนเลย คู่เด่นอันดับแรกก็คือเราจะใช้นะครับ เลขกำลังวันครับนะ 1 2 3 นะครับ จับคู่วินกับ 890 นะครับ ก็จะได้ชุดตัวเลข 18 28 38 19 29 39 10 20 30 นะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวเด่นนะ ตัวเด่นก็ 89 อันนี้ 89 นะครับ 8 8 8 8 8 8 นะครับ 89 อันนี้เป็น 8 นี่ 9 9 9 9 8 นะครับ 89 นี่ก็มาดูผลนะครับ ส่วนตัวนี้ลืม ส่วนตัวนี้ครับ ก็จะเป็นเลขกำลังวัน ก็คือเป็นสถิติตัวที่ออกก็คือตัว 20 นะ 901 จับคู่วินกับ 468 468 นะ ก็จะได้ชุดตัวเลขต่อไปนี้ครับ 94 04 14 96 06 16 98 08 18 นะฮะ ผลที่ออกครับ สองตัวบนออก 08 08 นะครับ บนออกล่าง ล่างออกบนครับ บนออกล่าง ล่างออกบนครับ ออกบนครับ ที่วางไว้เป็นล่างครับ เพราะนั้นอย่างที่บอกครับ บนอาจจะออกล่าง ล่างอาจจะออกบนนะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือเป็น 9 เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น 29 ครับนะ 29 ล่างออกบน บนออกล่างนะครับ 29 ล่างนะครับ ก็เป็นตัวเด่นที่มาครับ 18 28 38 19 29 39 นะ ต่อไปสถิติตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นของวันที่ 25 ไม่ใช่ สถิติของวันที่ 22 ครับ เดือน 9 ปี 2566 ครับ หกตัว 884 706 884 706 ก็เหมือนเดิมครับ จะใช้เลขกำลังวันคือ 25 ใช้ 5 หนึ่งตัวครับ บวก 1 ลบ 1 ได้ 4 5 6 นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็เป็นตำแหน่งนะครับ เลขกำลังวันเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสถิติของงวดที่ออกนะครับ 2 ครับ ก็จะได้บวก 1 ลบ 1 ก็ได้ 1 2 3 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ หลักพันบวก 2 ลบ 2 ได้ 2 4 6 นะครับ หลักแสนบวก 1 ลบ 1 ได้ 7 8 9 จับคู่วินกัน ได้ตัวเด่น 7 8 9 นะครับ 78 อันนี้ก็คือตั้งแต่หลัก 10 ผลรวมครับ ถึงหลักแสนนะครับ ได้ 27 นะครับ 7 บวก 1 ได้ 78 นะครับ นี่ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับ มาจับคู่วินกัน 4 5 6 จับคู่วินกับ 7 8 9 นะครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ก็คือ 47 48 49 57 58 59 67 68 69 นะครับ ทีนี้ก็มาดู <coughs> เด่นล่างครับ ก็คือ 1 2 3 คู่วินกับ 7 ขออภัย 2 4 6 ครับ ก็จะได้ 1 2 2 2 3 2 1 4 2 4 3 4 1 6 2 6 3 6 นะครับ มาดูผลกันนะครับ ผลนะครับ นี่แล้วครับ ก็ บนออกล่าง ล่างออกบนนะครับ บนออกล่าง ล่างออกบนนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ 48 ครับ 48 นะครับ บนออกล่าง ล่างออกบนนะครับ นะ ก็ถือว่าเข้าครับ สูตร เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ มาดูสถิติครับ ตัวที่จะออกนะ ที่จะออกในวันที่ 22 นี้นะครับ ก็คือจะใช้นะครับ ตัวเลขนะ ขอข้อมูลของวันที่ 20 นะครับ ผล 6 ตัวก็คือ 257 นะครับ 706 257 706 นะครับ ก็วันที่ 20 นะครับ 0 ครับ บวก 1 ลบ 1 ได้ 901 นะครับ ออกที่ 22 ครับ ใช้ 2 2 บวก 1 ลบ 1 ก็ได้ 123 นะครับ ก็หลักพันบวก 2 ลบ 2 ก็ 5 6 7 579 นะครับ แล้วก็หลักแสนบวก 1 ลบ 1 ได้ 123 นะครับ ผลรวมครับ ตั้งแต่หลัก 10 ถึงหลักแสนนะครับ ได้ 21 ตัวเด่น 12 ครับ ตัวเด่น 12 ครับ ทีนี้ก็มาจับคู่กันนะครับ ก็คือ 123 ครับ จับคู่กับ 123 ชุดนี้นะครับ ก็จะได้ 11 21 31 12 22 32 13 23 33 นะครับ เด่น 12 ก็โอ้โห เยอะมาก ทุกตัว ทุกตัวนะครับ ก็เด่นล่างครับนะ ก็จะใช้ชุด 901 จับคู่วินกับ 579 ก็จะได้ 95 05 15 97 07 17 99 09 19 นะครับ เพราะนั้นถ้าเด่น บนมาล่าง ล่างมาบน แล้วก็สรุปนะครับ สรุปตัดสลับกันเลย ก็ติดบนก็เป็นชุดนี้แล้วกันนะครับ ชุดนี้ที่เด่นที่เอาสูตรมาเทียบอีกชุดหนึ่งก็คือที่ไม่ได้ลงให้ดูก็คือเป็นตัวเด่นชุดเดียวครับนะครับ รอบนี้คือ 17 นะครับ 17 นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับก็คือเด่นสุดก็คือ 21 แล้วก็ 31 นะครับ ก็อันนี้เป็นมาบนใช่ไหมครับ สรุปให้เป็นล่างเลยนะครับ จะได้มีโอกาสเข้านะครับ อันนี้เด่นมาล่างนะ ก็สรุปเป็นมาบนเลยนะครับ ด้วยความที่มันเด่นนะครับ เด่นล่างนะครับ เด่นบนนะ 17 นะครับ ก็เดี๋ยวจะบิดนะ บิด ก็บิดก็คือลด 1 แต้มนะ ก็จะให้เป็นตัวรองแล้วกันครับ ตัวรอง ตัวรองกันพลาด 16 นะครับ ตัวรองครับ ตัวรองก็มี 16 17 ตัวเด่นนะครับ เด่นไปเลยครับ เด่น 17 นะ รอง 19 16 นะครับ นี่สำหรับสรุปบนนะครับ เด่นล่างนะครับ เป็น 1 12 แล้วก็ 13 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบตัวที่สรุปให้ก็สามารถจับตามชุดนี้เลยครับ นี่คือ ก็ตีเป็นบนซะนะครับ ชุดนี้ก็ตีเป็นล่างซะครับ แล้วมันจะสลับกันอีกนะครับ พอมาชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวที่สรุปให้นะครับ ก็คือ 3 ตัวบนนะครับ ก็จะมี 117 217 317 119 219 319 นะครับ ก็แถมให้อีก 197 นะครับ ทีนี้ก็เลือกตามชอบครับ ตัวที่เด่นครับ ตัวที่เด่นก็เป็น 17 นะครับ 117 217 317 นะครับ ตัวเด่นนะครับ ชุด 4 ตัวครับ ชุด 4 ตัวก็จะมีตัวที่เด่นก็น่าจะอยู่ที่ 2 ชุดนี้นะครับ 12 17 13 17 นะครับ ก็ลองไปเลือกดูนะครับ ตัวที่ชอบ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับนะ ก็เดี๋ยวให้ดูชุดเต็มนะครับ ก็คือนี่ครับ เด่นชุดที่ 1 ครับ เด่นชุดที่ 2 ครับนะ แยกกันนะครับ อันนี้ก็คือชุดที่สรุปมาแล้วก็คือเด่นบนนะครับ ก็คือ 17 รอง 19 แล้วก็ 16 นะครับ เด่นนะครับ เด่นล่างก็ 12 แล้วก็ 13 นะครับนะ สามตัวก็มี 117 217 317 นะครับ อันนี้คือตัวเด่นนะครับ แล้วก็ สี่ตัวนะครับ ก็มี 12 12 17 แล้วก็ 13 17 นะครับ อันนี้คือตัวเด่นนะครับ ถ้ายังไงก็ถูกอกถูกใจก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขกับวันศุกร์นะครับ สวัสดีครับ